มาร์ตินโอเดการ์ดเข้าพิธีวิวาห์เป็นฝั่งเป็นฝาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็คลิปนี้จะมาอัปเดตสถานการณ์ซื้อขายของอาร์เซนอลด้วยนะครับ ในขาขายครับโทมัสปาเตก็มีข่าวว่าอาจจะไม่ต่อสัญญากับอาร์เซนอลแล้วก็ย้ายไปเล่นทีมอื่นนะครับ แล้วก็รวมไปถึงทางด้านของพี่เสือครับ เสือใต้ครับ หวังสนใจจะดึงทางด้านกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ครับไปสู่ ถิ่นอาลีแอนส์อารีนานั่นเองนะครับ แล้วก็ยังมีอีกมากมายครับ รวมไปถึงขาเข้าด้วยนะครับ ความชัดเจนกองหน้าตกลงจะเป็นโยเคเลส หรือเป็นเบนจามินเซสโก ปีกตัวเก่งคนใหม่ของเราจะหน้าตาแบบไหน รวบรวมไว้ในคลิปนี้แล้วครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุยกันเนอร์นะครับ พูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลกันหน่อยครับ และคลิปนี้ครับ Gunner Daily ครับนะฮะโอ้โห เรียกว่าข่าวแน่น ๆ เลยทีเดียวเชียวนะครับ เพราะว่าไม่ได้มาทุกวันนะ ถึงแม้ว่าจะบอกว่า Daily ก็ตาม <laughs> เดี๋ยวเดือนหน้าจะขยันมาทุกวันให้นะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับมาแบบตามที่ผมสะดวกก่อนก็แล้วกันนะอ่ะอัปเดตข่าวกันมีทั้งข่าวซื้อขายมีทั้งข่าวในสนามนอกสนามนะครับ มาฝากสำหรับแฟนอาร์เซนอลด้วยกันนั่นเองนะครับ ถ้ารักทั้งใจครับ รักอาร์เซนอลเหมือนกันครับ ฝากกดติดตามคุยกันเนอร์ให้ครบทุกช่องทางด้วยนะครับ แล้วคิดเห็นอย่างไรกับทุกข่าวที่เรานำเสนอคอมเมนต์บอกพวกเราด้วย แชร์เอาไว้ให้เพื่อนได้ดู แชร์เอาไว้ให้ตัวเองเผื่อตอนนี้ดูต้นคลิปเนี่ยไม่ว่างนะครับ ว่างเมื่อไหร่แล้วค่อยมาดูหน้า Facebook หน้า โซเชียลมีเดียของท่านเองได้เลยนะครับอ่ะลุยกันเลยดีกว่านะครับสำหรับเริ่มต้นข่าวแรกของเรานะครับ มาร์ตินโอเดการ์ดครับกับปิตันผมครับ ก็เข้าพิธีมงคลสมรสแต่งงานเป็นที่เรียบร้อยไม่โสดแล้วนะจ๊ะ กับน้องเฮเลนสปิลลิงครับ นักเต้นบอลรูมชื่อดังนะครับ ทั้งคู่ก็จดทะเบียนสมรสกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จริงๆ จดไปตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปลายปีที่ผ่านมาแล้วนะครับ แล้วก็เพิ่งได้ลูกชายคนแรกเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะครับ พิธีแต่งงานก็เริ่มต้นในช่วงปิดฤดูกาลนะ อันนี้ก็ต้องเห็นใจนักบอลนะ บางคนถามว่า เอ้ยทำไมจดทะเบียนไปตั้งนานแล้วมีลูกไปตั้งนานแล้วนะฮะทำไมเพิ่งจะมาแต่งงานกันนะครับ ก็นั่นแหละครับ เขาต้องเตะบอลครับนะนักบอลก็จะไม่ได้เหมือนอาชีพทั่วไปนะ เขาจะมีช่วงเวลาพักเบรก ช่วงเวลาที่จะเรียกว่าไม่ต้องโฟกัสกับฟุตบอลเนี่ยสั้นๆเองนะครับหนึ่งปีมีแค่สองเดือนนะครับ และไอ้สองเดือนที่พูดเนี่ยมีแค่สองสัปดาห์นะครับที่จะได้พักผ่อนกันจริงๆนะครับ เขาก็เลยมาแต่งงานในช่วงพักฤดูกาลในช่วงปิดฤดูกาลนั่นเองนะครับสำหรับกัปตันผมนะ ก็งานจัดขึ้นในโบสถ์เล็กๆในเมือง ในกรุงออสโลนะครับบ้านเกิดของมาร์ตินโอเดการ์ดนะบรรยากาศก็น่ารักครับ อบอุ่นมีความสุขกันมี after party นะครับด้วยนะแล้วก็มีเหล่าบรรดาเซเลบมาร่วมงานเพียบ ศิลปินชื่อดังเยอะแยะมากมายและแน่นอนครับ เพื่อนร่วมทีมครับ ไม่ว่าจะเป็นบูกาโยซาก้า นะครับไคฮาแว็กซ์ เลโนทอสซานะครับแล้วก็อีกมากมายนะครับก็มาร่วมงานคราวนี้ด้วยนั่นเองนะครับสำหรับภรรยาสาวของคุณมาร์ตินโอเดการ์ดครับนั่นก็คือน้องเฮเลนสปิลลิงเนี่ยนะครับก็เป็น นักเต้นบอลรูมนะครับของนอร์เวย์เลยนะครับคว้าแชมป์ระดับประเทศถึง สิบเจ็ด สมัยครับยังเคยคว้าแชมป์ในรายการโทรทัศน์เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาด้วยนะครับและทั้งคู่นี้ไปพบกันใน งานประกาศรางวัลนะที่ลอนดอนนะเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาก่อนก่อนที่จะเรียกว่าเดทกันแล้วก็กลายมาเป็น สามีภรรยานะครับเป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่กันในที่สุดนั่นเองนะครับยินดีด้วยกับกัปตันของพวกเรานั่นเองนะครับอ่ะไปลุยกันต่อครับนะฮะข่าวต่อมาสถานการณ์ของโทมัสปาเต้ครับสัญญาของโทมัสปาเต้จะหมดลงในสัปดาห์หน้าแล้วนะครับยังไม่มีทีท่าว่าจะหาข้อสรุปลงได้ครับสื่ออย่าง The Guardian ก็มีการระบุว่า แหมถ้าถ้าไม่ได้มีเรื่องของความสัมพันธ์นะฮะที่อยู่กันมายาวนาน ห้า ฤดูกาลเนี่ยนะครับระหว่างอาร์เซนอลกับโทมัสปาเต้เนี่ยนะครับ โทมัสปาเต้เนี่ยนะฮะ ก็ไม่อยากจะลดค่าเหนื่อยนะผมพูดตรงๆเลยนะนะฮะ สัญญาอันเนี้ยว่ากันว่าน่าจะเป็นสัญญาฉบับสุดท้ายของโทมัสปาเต้แล้วนะครับเพราะว่าอายุเลยเลขสามไปละสามสิบ สามสิบเอ็ดไปละนะครับ จะเซ็นสามปีสี่ปีเนี่ยนะครับ สัญญาต่อไปถ้าจะมีอีกในฐานะเป็นนักฟุตบอลอาชีพเนี่ยก็จะไม่ได้ตัวเลขที่เป็นระดับแบบที่เขาต้องการละนะเพราะฉะนั้นโทมัสปาเต้เนี่ยก็อยากได้ตัวเลขอ่ะผมพูดเลยก็แล้วกัน แหล่งข่าวที่ ผมหาหลายๆอันมาเนี่ยนะครับรายงานตรงกันว่า สองแสนห้าหมื่น ที่โทมัสปาเต้อยากได้นะครับแต่ว่าสโมสรไม่ได้อยากจ่ายแพงขนาดนั้นแล้วนะครับเพราะว่านักเตะอายุเยอะแล้วนะครับก็ คือพูดตรงๆนะ ถ้าโทมัสปาเต้ย้ายออกจากทีมใหม่นะครับไปอยู่ทีมไหนก็ได้นะครับไปอยู่แมนยูก็ได้เชลซีก็ได้นะครับแมนซิตี้ก็ได้ลิเวอร์พูลก็ได้นะครับถ้าสมมติเขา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 จะเซ็นโทมัสปาเต้นะแล้วไปขอ สองแสนห้าหมื่น เนี่ย ให้อยู่แล้วผมบอกเลยนะครับที่ปลายทางนะถ้าถ้าแบบบังเอิญตำแหน่งมันลงตัวอะไรเงี้ยเขาให้ได้อยู่แล้วนะครับฝีเท้าระดับโทมัสปาเต้เนี่ยนะครับก็ไม่ต้องมีข้อสงสัยอะไรกันแล้วนะครับแต่ว่าปัญหามันคือ อาร์เซนอลเนี่ยก็ต้องคิดหนักเรื่องนี้ถ้าไม่ได้เซ็นสัญญาต่อกับโทมัสปาเต้แล้วจะเอาใครมาแทนที่เบอร์หนึ่งก็ต้องเสียค่าตัวนะครับเบอร์สองก็ต้องรายสัปดาห์ก็ต้องเสียอยู่ดีแต่จะเสียในหลักอาจจะถูกลงมาหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ต้องพูดตรงๆว่าได้ซูบิเบนนี่มาอีกคนหนึ่งเนี่ยนะครับการที่จะ คือตำแหน่งตัวจริงมันก็อาจจะพอได้เห็นคร่าวๆไกลๆแล้วโทมัสปาเต้ถ้ายังอยู่ต่อฤดูกาลหน้าอาจจะไม่ใช่ตัวจริงแล้วอะไรแบบเนี้ยนะครับก็ต้องมองแล้วว่าอ่ะ สำหรับนักเตะที่จะเป็น backup เนี่ยควรจะจ่ายรายสัปดาห์เท่าไหร่นะครับอ่ะเมื่อนี้ทุกคนลองคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยก็แล้วกันส่วนตัวผมเองอ้อแล้วก็ มีทีมที่สนใจจริงๆนะมีบาร์เซโลนาก็มีสนใจมากๆก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็มีกาลาตาสลายเฟเนบาเช่รวมไปถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับนะก็ถือว่าคือจริงๆโทมัส ปาเตที่ผมบอกไปไหนก็ได้ฝีเท้าระดับนี้ไปได้จริงๆคือถ้าถ้าถ้าถอยกลับมาแล้วบอกว่าโทมัส ปาเต้ไม่ได้อยู่อาร์เซนอลเนี่ยจ่าย สองแสนห้าหมื่น เนี่ย ผมว่าก็น่าจ่ายนะในมุมมองผมนะและยิ่งโอ้โหห้าปีที่ผ่านมาเขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับในมุมมองผมนะถึงแม้จะมีเจ็บบ้างอะไรบ้างนะแต่ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ย ได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่องเนี่ยก็เห็นชัดเจนเลยว่าแบกทีมได้จริงๆนะครับสำหรับนักเตะรายนี้นั่นเองนะครับไปดูขาขายอันอื่นๆต่อเลยดีกว่าครับล่าสุดครับมีสื่อจากประเทศเยอรมันครับเปิดเผยเผยเผยว่าบาเยิร์นมิวนิกครับยอดทีมจากศึกบุนเดสลีกาสนใจที่จะซื้อกาเบรียลมาร์ติเนลลี่มาเสริมทีมครับเพราะว่าเพิ่งเสียลีรอยซาเน่ไปนะ แหล่งข่าวรายงานว่าบาเยิร์นมิวนิกได้มีการติดต่อกับเอเจนต์ส่วนตัวของมาร์ติเนลลี่แล้วนะครับเพื่อสอบถามความเป็นไปได้ในการย้ายทีมครับนักเตะวัย ยี่สิบสี่ ปีเท่านั้นเองนะครับเหลือสัญญาอยู่อาร์เซนอลถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ครับมูลค่าที่ประเมินกันเอาไว้เนี่ยประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ล้านยูโรนะอ่ะก็ถ้าอยากได้อาจจะต้องจ่ายแพงหน่อยนะครับต่อ ไม่รู้ว่าทุกคนอยากขายไหมนะคือบาเยิร์นอยากได้แน่ๆส่วนอาร์เซนอลเนี่ยก็ไม่ได้มีความจำเป็นต้องขายแต่ว่าถ้าได้จำนวนเงินที่น่าสนใจนะครับและไปซื้อนักเตะคนที่อาจจะเรียกว่าดูดูมีความเป็นไปได้มากกว่าดูอะไรแบบความกระฉับกระเฉงดีกว่าเพื่อมาสร้างมิติใหม่ๆเนี่ยก็เป็นไปได้นะครับนักเตะคนนั้นไม่ต้องรอช้าเลยครับมีข่าวทันทีครับว่าอาร์เซนอลสนใจที่จะเสริมปีกครับหนึ่งในเป้าหมายที่อาร์เซนอลสนใจก็คือโรดริโก้ครับปีกตัวเก่งของทางด้านราชันชุดขาวเรอัลมาดริดครับนะฮะทางด้าน ฟาบริซิโอโรมาโน่ครับอันนี้เล่าเรื่องนี้เองนะฮะว่าอาร์เซนอลเนี่ยต้องการจะซื้อปีกครับนะฮะนอกจากนิโก้วิลเลียมส์แล้วก็มีทางด้านโรดริโก้นี่แหละนะครับที่อาร์เซนอลต้องการตัวนะครับอยู่ใน list ของของมิเกลเตต้านะแต่ว่าค่าตัวนู่นเลยครับเก้าสิบล้านร้อยล้านยูโรนู่นเลย เจ็ดสิบแปดสิบ ล้านปอนด์นู่นเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะซื้อใน rate นี้ผมก็เห็นด้วยว่าอาจจะต้องปล่อยออกไปนะครับและคนที่จะปล่อยอ่ะพูดตรงๆจะปล่อยบูกาโยซาก้าหรือมาร์ติเนลลี่อ่ะ อันนี้พูดกันตรงๆนะถ้าถามผมก็ต้องมาร์ตี้อ่ะนะปล่อยใน rate ราคาที่เหมาะสมหน่อยนะเพราะว่าถ้าคนอื่นๆอย่างเลียนโดทอสซาเราซื้อมา ยี่สิบเจ็ด ตอนนี้นักเตะก็อายุเยอะแล้วผมคิดว่าขายได้ สิบห้า ล้าน สิบ ล้านก็โอเคแล้วไม่แย่แล้วอาจจะตู้ตู้ขายได้สัก ยี่สิบ นี่แจ๋วเลยนะครับนะแต่ว่าถ้าพูดตรงขายได้มากสุด ยี่สิบแต่ต้องจ่าย แปดสิบ ล้านปอนด์อย่างเงี้ยมันก็ยังมีตัวเลขที่ห่างอยู่พอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้ว่าอาจจะเสียมาร์ติเนลลี่ในซัมเมอร์นี้แต่ว่าสุดท้ายอาจจะไม่ลงตัวกับบาเยิร์นมิวนิกก็ก็ก็ได้นะอ่ะนี่คือ ขาขายนะครับ ส่วนขาเข้าครับนะฮะหลายคนพยายามติดตามข่าวนี้อยู่ครับ ตกลงเบนจามินเซสโกหรือว่าไคฮาวเว็กซ์นะครับใครกันแน่จะมาร่วมทัพร่วมทีมอาร์เซนอลครับยังไม่ไปคุยครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนครับ คลิปนี้สนับสนุนโดยโรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์นั่นเองนะครับ ตอนนี้กำลังมีหนัง สอง เรื่องที่อยู่ด้านหลังผมเลยนะ เอฟ วัน นะฮะคุณแบทพีทแสดงนำนะครับ แล้วก็มี How to Train Your Dragon แบบ Live Action ด้วยนะครับ ก็เป็น สอง เรื่องที่น่าดูสุดๆ ในช่วงนี้นะครับ นึกถึงการชมภาพยนตร์อยากให้นึกถึง Major Cineplex ครับ ไปเช็ครอบ เช็คโรงใกล้บ้านท่านได้ที่เว็บไซต์ของ Major Cineplex แล้วก็แอปพลิเคชันของเขานั่นเองนะครับฝากโรงหนังเมเจอร์ไว้ในอ้อมใจด้วยหนังน่าดูเยอะแยะมากมายเลยช่วงนี้นะครับสองเรื่องนี้นี่น่าดูสุดๆไปเลยนะอ่ะมาคุยกันต่อแล้วกันนะครับสำหรับข่าว ของเบนจามินเซสโกกับวิกตอร์โยเคเลสครับผม wrap up ให้ทุกท่านฟังในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ทำไมดีลมันถึงล่าช้านะครับทำไมเกิดอะไรขึ้นอย่างไรนะครับก็ย้อนเป็นแบบนี้ครับว่าตอนแรกเลยเนี่ยก่อนจบฤดูกาลเนี่ยเป้าหมายของอาร์เซนอลคือวิกตอร์โยเคเรสครับของ Sporting Lisbon แต่ว่าด้วยของเรื่องของค่าตัวนะครับที่ Sporting Lisbon เนี่ยวางเอาไว้สูงปี๊ดเลยนะครับระดับร้อยล้านยูโรนะครับซึ่งอาร์เซนอลไม่ไม่คิดว่าจะต้องจ่ายขนาดนั้นนะครับเพราะว่านักเตะเองก็อยากย้ายมากๆแล้วด้วยเหมือนกันนะครับก็เลยยื่นซื้อไปในราคา หกสิบ ล้านยูโรนะครับจริงๆเป็น ห้าสิบ บวก add-on นะนะแล้วก็ราคานี้เนี่ยนะฮะ Sporting Lisbon บอกว่าถูกไปนะครับแล้วก็ทำให้นักเตะเนี่ยยั่วเลยบอกเฮ้ยไม่เห็นเป็นไปตามที่พูดกันไว้นี่ว่าอ่าเพราะว่ามีการคุยกันไว้ก่อนจบฤดูกาลตั้งแต่จริงๆตั้งแต่ก่อนก่อนฤดูกาลที่แล้วด้วยว่าตั้งแต่อยากย้ายแล้วนะครับแต่ว่าสโมสรเนี่ยรั้งตัวไว้แบบว่าเล่นต่ออีกสักฤดูกาลได้ไหมช่วยทีมหน่อยนะครับแล้วนักเตะก็ช่วยทีมอย่างดีเป็นดาวซันโวของทีมเป็นดาวซันโวของลีกนะครับช่วยพาทีมคว้าชงคว้าแชมป์มากมายก่ายกองนะครับจนจบฤดูกาลปั๊บนะครับก็เลยอยากขอย้ายทีมนะครับแล้วก็คุยกันไว้ว่าจะปล่อยในราคาที่เหมาะสมไม่โกงราคาจนเกินไปทำให้ปลายทางเนี่ยไม่ต้องปาดเหงื่อซิบซิบซิบแบบนี้นะครับแต่ว่าสโมสรบอกว่า ก็ไอคนที่รับปากเองไว้อะมันไม่อยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้มันเป็นเรื่องใหม่แล้วนะครับก็เลยทำให้อาร์เซนอลเนี่ยเบนเข็มจากวิกตอร์โยเคเรสเนี่ยไปเบนจามินเซสโกนะครับเบนจามินเซสโกก็เป็นเป้าหมายอีกอันหนึ่งของอาร์เซนอลไม่ได้เป็นเป้าหมายรองเลยนะครับอายุ ยี่สิบสอง ปีจากอาร์เบไลป์ซิกครับก็มีข่าวว่าอาร์เซนอลเนี่ยนะครับยอมจ่ายค่าตัวระดับ หนึ่งร้อย ล้านยูโรนะครับอ่านะครับแต่ว่าไม่จ่ายหรอกต่อรองนิดนึงซึ่งลงตัวแล้วด้วยนะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบ ล้านครับนะฮะก็จะมีผ่อนอะไรต่อมีอะไรมี add-on อะไรก็ว่ากันไปนะครับซึ่งเป็นราคาที่อาร์เซนอลรู้สึกว่าเป็นราคาที่ สมน้ำสมเนื้อนะครับเจ้าตัวเองก็เลย happy ด้วยนะครับนะ เบนจามินเซสโกเองก็อายุอานามก็กำลังดีนะนะถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้มาในฐานะดาวซันโวยิงระเบิดระเบ้อมานะครับแต่ว่าอายุแค่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ปีเนี่ยโอ้โหมันยังพัฒนาได้อีกไกลเลยทีเดียวนะครับแต่ครับแต่ครับล่าสุดในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาครับดีลของเบนจามินเซสโกก็ดูจะสะดุดลงนะครับเพราะว่าสัญญารายละเอียดส่วนตัวนะครับที่อาร์เซนอลไม่สามารถลงตัวกับเซสโกได้นะครับก็อาจจะเรียกร้องค่าเหนื่อยแพงเกินไปหรือเปล่าหรืออาจจะมีเงื่อนไขต่างๆนานาที่อาร์เซนอลอาจจะยังไม่สามารถตอบรับได้ในเวลานี้นะครับก็เลยทำให้ตอนนี้ครับอาร์เซนอลก็เบนเข็มกลับไปที่วิกตอร์โยเคเรสครับแม่แล้วภาษีมันดีเพิ่มขึ้นนิดนึงครับที่สโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนเนี่ยยอมลดค่าตัวครับจากอยากได้หนึ่งร้อยล้านยูโรครับถอยมาเหลือแปดสิบแล้วนะครับอ่าอย่างที่บอกไปนะอาร์เซนอลยื่นไปแล้วหกสิบล้านยูโรนะครับแล้วตอนนี้มันแปดสิบกับหกสิบเนี่ยมันมันห่างกันนิดเดียวเองนะมันแค่ยี่สิบล้านเองนะนะครับก็อาจจะจบที่เจ็ดสิบล้านเท่ากับวิกตอร์เอ่อเท่ากับเบนจามินเซสโกหรือเปล่านะครับซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริงเนี่ยนะครับก็อาจจะทำให้ดีลนี้เนี่ยเกิดขึ้นได้ภายในสัปดาห์หน้าเลยนั่นเองนะสถานการณ์อยู่ประมาณนี้นั่นเองแล้วก็ตอนนี้เจ้าตัวเนี่ยนะครับวิกตอร์โยเคเรสเนี่ยนอกจากจะออกมาสัมภาษณ์ชัดเจนออกมาพูดชัดจนไม่รู้จะชัดยังไงแล้วว่าย้ายแน่แล้วสโมสรที่อยากมาเนี่ยก็คืออาร์เซนอลเลยนะครับ mention ชัดเจนเลยนะครับอยากไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกกับอาร์เซนอลอยากไล่ล่าความสำเร็จกับมิเกลอาร์เตต้านะครับล่าสุดเจ้าตัวเนี่ยยกเลิกสัญญากับ ไนกี้ครับเพื่อเตรียมมาเซ็นกับ Adidas ครับซึ่ง Adidas ก็เป็นสปอนเซอร์เดียวกันกับอาร์เซนอลด้วยนะครับมันจะได้แบบล้อกันไปนะครับจะได้ไม่ต้องใส่รองเท้าสตั๊ดไนกี้เสื้อ Adidas อะไรอย่างเงี้ยเตะบอลพูม่าอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้ไม่ต้องไม่ต้องมั่วซั่วขนาดนั้นก็เป็น Adidas ไปเลยทั้งรองเท้าส่วนตัวเสื้อผ้าส่วนตัวแล้วก็ของสโมสรด้วยนะครับเพื่อที่จะทำให้เรื่องของการซื้อขายเนี่ยมันง่ายด้วยนะครับอ้อผมลืมบอกไปนะว่า สปอนเซอร์เหล่านี้เนี่ยนะครับในยุคหลังเนี่ยนะครับจะมีการช่วยเรื่องของค่าตัวนักเตะด้วยนะนะฮะมีมีบางดีลที่คุยกันนะเช่นสมมุติว่าค่าตัวเจ็ดสิบล้านอ่ะแปดสิบล้านตามที่สโมสรอยากได้แล้วอาร์เซนอลจ่ายไว้อยู่ที่หก หกสิบเนี่ยสปอนเซอร์อาจจะมาช่วยจ่ายยี่สิบเพื่อให้เกิดดีลนี้แต่ว่า นักเตะต้องโยกมาเป็นพรีเซนเตอร์ของของตัว Adidas เพื่อเพื่อทำให้การโปรโมทการประชาสัมพันธ์ต่างๆนานาเนี่ยมัน smooth นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะมีเงื่อนไขเหล่านี้เนี่ยมาเป็นตัวเสริมทำให้ดีลนี้เกิดได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะนี่คือเรื่องราวล่าสุดของสถานการณ์การซื้อกองหน้าของอาร์เซนอลนะแต่ก็อย่างที่บอกไปนะเบนจามินเซสโกก็ไม่ได้หายไปจากดีลนะเพียงแค่ว่าตอนนี้มันยังไม่ลงตัวเท่านั้นเองนะครับและนี่คือ Gunners Daily ที่นำมาฝากทุกท่านนะครับมีหลากหลายข่าวหลากหลายเรื่องราวเลยคิดเห็นอย่างไรกับข่าวไหนบ้างคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยนะครับและถ้ารักอาร์เซนอลทั้งใจอย่าลืมกดติดตามคุยกันเนอร์สให้ครบทุกช่องทางด้วยนะครับและก่อนจะจากกันไปฮะ นึกถึงหนังเมื่อไหร่อยากไปดูสองเรื่องนี้ฝากเมเจอร์ไว้ในอ้อมใจด้วยคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ